Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟู ตราสันไลฟ์ โตโยต้าโคโรราคลอส Essence Expert Care ผลิตภัณฑ์ซักผ้าสูตรเข้มข้น ผสมสารปรับผ้านุ่ม
กลับมาแล้วนะครับ Hollywood Game Night Thailand ของเรานะครับและเกมต่อจากนี้ไปจะดึงศักยภาพของฝีมือในการสร้างงานศิลปะให้ได้มากสุดกับเกมนักวาดมือไว
เดี๋ยวครับคุณวิลลี่
ไหนอะหอยไปไหนวะหอยหอย อ๋ออยู่นี่มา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 นี่
เขาอยู่นี่เขาอยู่นี่
หากันไม่เจอเลยอะเหมือนแบบมีหนูเข้าบ้านแล้วแบบเอ๊ะมันอยู่ตรงไหนวะ
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนสิครับคุณวิลลี่ก่อนที่จะเล่นเกมวันนี้นะครับก่อนจะเล่นเกมผมมีของดีๆมาให้ทุกคนได้ชิมฮะ
มีอะไรเหรอ เฮ้ยอยาก
เฮ้ย
นี่
อยากมากอยากมาก
นี่จะได้เติมพลังเล่นมีแรงเล่นนะฮะในเกมต่อไปไหนจัสติน
เฮ้ย
ของหน่อย
เอาจัสตินเอาของมาแจกหน่อยสิ
จะได้มีพลังเล่นหรือพลังแล่น
พลังเล่น
พอเลง
ขอบพระคุณครับผม
นี่ แจกกันเลยนะครับเติมเติมพลังกันอย่างเต็มที่นี่คืออะไรครับคุณหอยครับ
นี่คือรังนกดอกบัวคู่นะฮะรังนกไทยยอดนิยมอันดับหนึ่งในประเทศจีนครับคุณวิลลี่
โอ้โห
รังนกแท้เนื้อแน่นอร่อยกลมกล่อมนะครับสูตรลับเฉพาะของดอกบัวคู่บอกได้เลยว่าเขามีถึงสามสูตรด้วยกัน
สามสูตรมีอะไรบ้างอ่ะ
สูตรดั้งเดิมสูตรไซลิทอลและสูตรผสมสารสกัดจากหญ้าหวานนี่เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างฮะ
เดี๋ยวนะคะ สูตรอะไรนะคะ ดั้งเดิม
ครับ
ดั้งเดิม
ดั้งใหม่กินได้ไหมเนี่ย
ดั้งใหม่ก็กินได้
กินได้กินได้ดั้งใหม่ก็กินได้
หากทุกท่านนะครับทานแล้วติดใจหาซื้อได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตร้านยาและร้านค้าทั่วไปได้เลยครับ
ยอดเลยนะครับคุณมีอะไรอยากจะแอบบอกพวกเราไหมครับเพราะเราเป็นเพื่อนดาราที่สนิทกันมาก ฮะ
เอ่อผมยังไม่ได้พูดเลย
นี่คือละครที่ยิ่งใหญ่มากเมื่อกี้
ผมแอบบอกสักนิดนึงทีมใดชนะในเกมนี้ผมมีมาแจกให้เพิ่มอีกด้วยครับ
โอ้ย
ให้กลับบ้านเลย
หัวหน้าทีมหรือว่าทุกคน
ให้หัวหน้าทีมสิครับ
คุณบอกว่าอร่อยคุณกินให้ผมดูดิ
โอ้โห มีมีตอกที่ศอกด้วยไม่ใช่ขวดลี
คุณนี่คือดอกบัวคู่คุณทำให้เหมือนแบบว่าจะจะขับสิบล้อยังไงไม่รู้คุณอ่ะ
นี่ผมบอกให้เลยว่า
<laughs> จะบินเลยเหรอ
บินอร่อยรสชาติบอกเลยว่าอร่อยดี
นะฮะ สุดยอดจริงๆคุณหอยนี่ใจปล้ำมากนะครับสมกับเป็นเพื่อนผมจริงๆนะครับขอบคุณมากนะครับที่อุตส่าห์เอาของมาแจกกันที่บ้านของเรากันเอง
อร่อยมาก ครับ ครับ
อ่าขอบคุณมากครับคุณหอยครับ
อ่าหัวหน้าทีมถ้าชนะนะเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้เพิ่มเดี๋ยวได้เพิ่ม
เพราะฉะนั้นต้องตั้งใจเล่นกันดีๆนะครับเกมต่อไปนี้เนี่ยนะครับก็คือนักวาดมือไวเพราะฉะนั้นพวกคุณจะต้องวาดรูปสื่อสารกันเองนะครับจะมีสองคนอยู่ตรงนู้นนะครับในการตอบและสองคนอยู่ตรงนี้ในการวาดผมจะมีคำใบ้ให้ว่าให้วาดอะไรนะครับหมวดหมู่คือสิ่งที่พบเจอในร้านอาหาร
เฮ้ย
ลองนึกดูว่าในร้านอาหารที่เราเห็นนั้นมีอะไรกันบ้างต้องวาดให้เหมือนวาดให้เพื่อนตอบให้ได้
ไม่ยาก
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วอุปกรณ์ออกมา
เกมนี้แขถนัดมาก แต่ไม่ได้ถนัดวาดนะแต่มือไวเนี่ยไวมาก
มือไวมาก
โทษนะคะ ใช้ปากกาของตัวเองได้ไหมคะ
ผมรู้ ว่าปากกาของคุณถึงนะฮะแต่ว่าเราให้ปากกาไว้แล้วนะครับคุณแขกับคุณนัทมาวาดรูปตรงนี้
ไป
และคนที่จะตอบคือคุณหอมกับคุณเก๋เป็นคนตอบตรงนู้นครับ
โอ้ my god
โอ้ my god
เพราะฉะนั้น ยืนเหยียบตรงนี้ได้เลยพร้อมนะ สิ่งที่พบเจอ ในร้านอาหารเตรียมตัว นี่นะ
วาดเร็วอีแข
จานชามขวด
จานหม้อไห
เครื่องปรุง
เอ่อ
แก้วน้ำทิชชู่
แก้วขนมครก
ชานมไข่มุก
ถังน้ำแข็ง
เบียร์ น้ำแข็ง
ถังน้ำแข็ง
ถังน้ำแข็ง
ถังน้ำแข็งฝั่งนี้น้ำแข็งปุ๊บอันนี้มาฮุบไปถังน้ำแข็งทางนี้ได้คะแนน นี่อันนี้นะครับผมนึกว่าเตาถ่าน มีหูด้วยแต่จริงๆแล้ว
ผมนึกว่าหม้อขนมครก
หูถังน้ำแข็ง
วาดรูปเก่งไง
เขามาครบหมดทุกอย่างเลยมีถัง นะฮะฝั่งนี้นี่ฮะน้ำแข็งว่าเป็นก้อน
มันวาดรูปเก่ง
มีที่คีบด้วย
ๆแล้วคุณดูมีที่คีบด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นที่คีบหรือตีนไก่ฮะ
นี่เป็น นี่ที่คีบที่คีบนะครับ
อ๋อเหรอ
เพราะฉะนั้นนะครับคุณหอมกับคุณคุณหอมกับคุณเก๋นะครับมาวาดนะฮะสองคนไปนั่งลงนะครับและคนตอบคือคุณบอยกับคุณจ๊ะจ๋าครับ
จัดไป
เฮ้ย
ตอบอะไรไปก่อน
ตัวเลยบอยตัว
พร้อม เตรียมตัวนี่คือสิ่งที่พบเจอในร้านอาหารพร้อมแล้ว เริ่มไป
พนักงานเสิร์ฟ
พนักงานเสิร์ฟได้ไหมครับให้แล้วนะครับเด็กเสิร์ฟทางนี้ได้คะแนน เด็กเสิร์ฟหรือพนัก แม่ก็วาดเหมือนกัน
นี่พอเขาบอกพอบอกพนักงานเสิร์ฟพอบอกพนักงานเสิร์ฟปุ๊บวาดเด็กเลย
กำลังจะได้แล้วเป็นคนแล้ว
แว็บแรกที่เห็นนึกว่าดอกไม้ในร้านอาหาร
แวบแรก
ตอบดอกไม้เลยจากกันวะ
ทางนี้ได้คะแนนไปแล้วคนที่จะมาวาดต่อไปนะครับคุณบอยคุณจ๊ะจ๋านะครับที่เหลือนั่งลงนะฮะคนที่จะมาตอบนะครับคุณยูกับคุณหอยครับเชิญ อันนี้คือเจอในร้านอาหารพร้อมแล้วเริ่มครับ
เอ่อตะเกียง เอ่อลำไส้ เอ่อคนหลอดหลอดดูด หลอดดูดน้ำ
คนอ้วก
เหยือกอะไรสักอย่างคนคนคน
ฮะ
ถุงอ้วก
คน
อ้วกครับทางนี้ได้ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวคนบ้าอะไรอ้วกตรงคอตรงนี้น่ะ
มันไม่เห็น
เท่าไหร่แป๊บนึงไม่เห็นว่าเจอในร้านอาหารเหรอคะ
อ้วกเจอ
อ้วกบางคนเขากินปาร์ตี้กันมาก
ชัดจะตาย
นี่ไอ้นี่
ชัดมากเจ๊เอาดู
เอา เอาเอาตรงๆมองเป็นไรไหม
อะไร
เอฟเฟกต์กีตาร์เอฟเฟกต์กีตาร์
นี่ อ้วกอยู่ในร้านอาหารได้ไงอ้วกก็อยู่ในร้านเหล้าสิ
ในร้านอาหารบางทีเขาก็ดื่มเกินไงบางทีเขาเขาอ่อนไงเก๋
อ๋อ
อ้วกอยู่ในอ้วกอยู่ในร้านเหล้าคำถามนี้ไม่แฟร์เลย
แล้วก็แบบ ไม่แฟร์
อ่ะเดี๋ยวก่อนเกมนี้ไม่มีอะไรแฟร์อยู่แล้วเกมนี้ไม่มีอะไรแฟร์อยู่แล้ว ตั้งแต่ไอเด็กเสิร์ฟแล้วตั้งแต่เด็กเสิร์ฟแล้ว
แต่เก๋ดูดิมันวาดเก่งมากเลยเนี่ยมันต้องคุ้นเคยอ่ะเพราะสองภาพเนี่ยมันวาดเหมือนกันด้วย
ใช่
ทำไมวะ
มึง ไม่คิดจะวาดอย่างอื่นเลยอ่ะบอยโอเค
เฮ้ยโอเค
เพราะฉะนั้นทางนั้นได้คะแนนกันไปนะครับคนที่จะมาวาดคุณยูกับคุณหอยนะครับคนที่จะตอบครับคุณแขกับคุณนัทครับเชิญ
ฉีกกระดาษทำแล้ววาดรูปเหมือนเดิมมาที่สองอะ
เออ
เตรียมตัว
อ้วกที่ฉันว่าอยู่ในร้านอาหารได้ไงวะอะไรเงี้ย
พร้อมแล้ว เริ่ม
อะไรอะ หลังคาบ้านเหรอเห็ดเห็ดแชมปิญอง
แก้วเบียร์ เอ่อ
เห็ด
เหยือกเบียร์
ไข่ดาว
โต๊ะ อาหาร
ติ๊บ
ถาด
เงิน
ติ๊บใบเสร็จ
แคชเชียร์
เงิน
แคชเชียร์เงินทอน
แคชเชียร์
แคชเชียร์
แคชเชียร์เงินทอนเงินทอน
ทิป
ทิปถูกต้อง
นี่เป็นไง
มาดูมาดูทิปดิ
ผมอะชัดเจน
ดูอย่าเพิ่ง
ผมบอกเลยชัดเจนมาก
ไหน นี่ดูเป็นเหมือนแบบเป็นถาดแล้วก็วางเงินเป็นเหรียญเป็นอะไรต่ออะไรก็อาจจะมีทิปได้
ครับ
นี่วาดอะไรของเนี่ย
นี่ไงติ๊บ
ไม่
คุณมองไม่ออกอ่ะเนี่ย นี่ไงติ๊บ
เราเราใช้ภาษาสื่อกันเขาพูดแบบหนูบอกทิปเลย
อ่า
ทำไมคุณถึงเข้าใจว่าอันนี้คือทิปครับมันมันมันตรงไหนวะเนี่ย
คือติ๊บไงอันเนี้ยติ๊บติ๊บอันเนี้ยไม่มีแล้วแสดงว่าติ๊บหายแสดงว่าติ๊บหาย
อ่า ก็คือทิปหายนะครับผมทางนี้ได้คะแนนไปอีกแล้วนะครับผมอ่ะคุณแขคุณนัทมาวาดครับแล้วก็สองคนนี้ไปนั่งลงนะครับคุณหอมกับคุณเก๋เจอกันครับ
ครับ
คุณว่าสวยๆได้
เตรียมตัว พร้อม เริ่มไปวาด
คนพนักงานเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟแคชเชียร์
เชฟ
แขกลูกค้า
มีเด็กครับมีเด็ก
reception
เด็กอะไร
เด็กรับรถ
เด็ก
มีคำว่ารถครับแต่เด็กทำอะไรครับ
เด็กฝากรถ
เด็กฝากรถยังไม่ใช่เด็กอะไรฮะ
เด็กจับรถ
วาดคำกลางเลยวาดคำกลางเลยเด็กจับรถเด็กดูรถเด็กโบกรถ
เด็กรับรถเด็กจับรถ
เด็กโบกรถเด็กโบกรถ
ทำอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแข วาดหงอนไก่ครับผม
ไม่ใช่ มือไงมือ
เฮ้ยมันเป็นแบบเหมือนภาพเคลื่อนไหว
มือ
เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับคุณหอมกับคุณเก๋นะครับมาวาดรูปนะฮะส่วนคุณบอยจ๊ะจ๋าเป็นคนตอบครับ
เอาอีกแล้ว
เอ๊ะ เอ๊ะ
เอาอีกแล้ว
ทีมคุณวาดเก่งอ่ะ
เตรียมตัวใครจะตอบได้พร้อม เริ่ม
เด็กลูกชิ้น
เด็กเด็ก
ลูกลูกแล้ว
แม่ครัวแม่ครัว
มีคำว่าลูกมีคำว่าลูก
ลูกจ้าง
ลูก
ลูกลูกเอ่อ
ลูกเล็กเด็กแดง
ไม่มี
ลูกค้า
ลูกเหม็น
ครับ
ลูกค้า
ลูกเหม็นอยู่ในตู้
ลูกเหม็นครับ ลูกเหม็นตอบมาแล้ว
โอ้ยแต่ไม่เอา
โมโห เดี๋ยวดูลูกเหม็นก่อน
เฮ้ยโอเคโถเยี่ยวแล้วไปฉี่ด้วย
นี่คือนี่คือคนที่กำลังจะไปที่โถ
แล้วก็มา
แล้วก็อันนี้คือลูกเหม็นนี่ คุณดูงานอาร์ตอันนี้ ไม่วาดอย่างอื่นไม่มีเอ่ออย่างอื่นเลยนอกจากลูกเหม็นเป็นก้อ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 น
จ๋าเขาฉลาดเขามองหน้าเขารู้เลย
คุณนี่นะคุณเก๋เดี๋ยวร้านเพชรคุณเนี่ยจะโดน
ลูกเหม็น
อย่าไปว่าคุณเก๋เขาเพราะว่ากำลังจะซื้อเพชร
อ้าวคุณบอยมานี่แล้วจ๋ามาวาดนะครับคุณยูคุณหอยเป็นคนตอบ
ฮะ
เตรียมตัวนะพร้อม เริ่ม อยู่ในร้านอาหารครับพบเจอในร้านอาหาร
ไฟแช็ก กระดาษทิชชู่
ไม่ชอบ
กระดาษทิชชู่
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โหบอย
เฮ้ยอันนี้โอเค
ของของผมชัดมากอ่ะ
ดูดูการวาดก่อนนะครับศิลปะนี่ดูเป็นกระดาษทิชชู่ที่ถูกฉีกขาดด้วยเป็นม้วนๆอันนี้
ฮะ อันนี้เป็นอยู่ในม้วนอยู่ยังไม่ได้ใช้
ยังไม่ได้ใช้ยังห่อพลาสติกอยู่นะครับผมคะแนนทางนี้ได้ไป
ครับ
เอาละมานี่ครับคุณยูครับ
อันนี้สวยอันนี้สวย อันนี้สวยอันนี้ยอม
คนที่จะไปตอบคือแขกับคุณนัทครับเตรียมตัว พร้อมอันนี้ข้อสุดท้ายแล้วเริ่มไป
กระทะแม่ครัวเตา
ถาด
หัว
ถาดถูกต้อง
อะไรนะอะไรนะ
ยังไม่
อะไรนะ
ขาด
ถาด
อันนี้ถ้าเป็นพี่อยู่ตรงนู้นแล้วจะตอบพี่จะตอบว่าหมึกหมดหมึกหมด กำลังจะว่าถาด
ดู ดูการสื่อสารของพวกผมเนี่ยฮะ
นี่คืออะไร
ขาดฮะ
แล้วแล้วทำไงต่อพอบอกว่าถาดเสร็จปุ๊บเมื่อกี้เป็นอะไรเออ
เอ้ามันเกี่ยวกับ ปฏิภาณไหวพริบ
ในกฎไม่ได้บอกว่าห้ามใบ้แบบนั้นคุณคือกลมๆปุ๊บแล้วตึ๊กตึ๊กงี้
คุณเป็นตลกเขาก็รู้ว่าคุณเอาถาดตีหัว
อ่า
อ๋อเอาถาดตี
ผมผมขอโทษผมเป็นนายแบบผมขอโทษผมเป็นนายแบบ
ไม่เชื่อเขาตียังไงคะ
อ่ะ
ทำไมคุณเป็นคนแบบนี้
คะแนน เฮ้ยทางนี้เริ่มลำบากแล้วนะผมบอกให้เล่นกันไปเล่นกันมาตอนนี้ทีมของคุณนัทเนี่ยแซงไปแล้วนะครับสามสิบแปดต่อยี่สิบเก้านะ คุณนัทเนี่ยก็คือผู้ชนะในเกมเกมนี้
ใช่แล้ว
นะฮะผู้ชนะในเกมเกมนี้คุณสัญญาผมมาแล้วว่าคุณจะต้องมีอะไรพิเศษพิเศษให้
บอกอย่างที่บอกไปตอนต้นนะฮะวันนี้คุณนัทเป็นผู้ชนะในเกมนี้นะครับเชิญรับรางวัลของเราไปได้เล
อ่า
ย นี่ครับรังนกดอกบัวคู่นะครับรับไปดื่มบำรุงร่างกายหรือจะส่งต่อให้กับคนที่คุณรักก็ได้นะครับ
โอเคเลยครับขอบคุณมากครับคุณหอยครับผม
ครับ ครับขอบคุณนะฮะ
เอาละวันนี้มีของแจกกันเยอะแยะมากมายรับกลับบ้านกันเต็มไปหมดเลยนะครับช่วงหน้าตัดสินแล้วนะครับว่าสองท่านนี้ใครจะไปเข้าไปคว้าเงินแสนกันเราเลือกเกมมาให้แล้วครับใบหัวต่อท้ายเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียว
ค่ะสำหรับเกมที่สี่นะคะเกมนักวาดมือไวซึ่งต้องขอขอบคุณพี่หอยพี่เก๋แล้วก็พี่จ๊ะจ๋ามากๆเลยนะคะที่พยายามตอบพยายามวาดแล้วพยายามสื่อสารกันอย่างดีขอบคุณมากๆนะคะที่ทำให้นั้นมีคะแนนนำค่ะ